Corner, twenty-five years of age,
ปิดท้ายเด็ด มวยเดือดครับกับคู่เดือด
one hundred sixty-six
เดือดมันๆ
centimeters tall with a record of forty-two fights and thirty-five wins, representing Cambodia.
คู่นี้ครับ
Give it up for Chi Wong Ho!
พิกัด หกสิบสามกิโลกรัมครับ นักชกจากกัมพูชาครับชีวงฮอง
กำลังใจเต็มสนามเลยนะสำหรับนักมวยจากประเทศกัมพูชาคนนี้ครับ
วัยเบญจเพสครับ ยี่สิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตร
อายุยี่สิบห้าปีชกมาแล้วสี่สิบสอง ไฟต์ นี่คือชีวงฮอง และนักมวยจากชัยภูมิประเทศไทยครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรชกมาแล้ว เก้าสิบห้า ไฟต์ชนะ เจ็ดสิบสี่ และเสมอ สอง ขอเสียงปรบมือให้ฤทธิเดช ไดมอนด์ เก้าสิบแปด from Thailand. Representing Chaiyaphum province in Thailand, twenty-nine years of age with ninety-five fights.
โฉมหน้าของฤทธิเดชไดมอนด์เก้าสิบแปดนะครับ
This is Ritthidej Diamond ninety-eight.
นักสู้จากจังหวัดชัยภูมิ อ่ะเก่งมาตั้งแต่ตัวเล็กๆครับเด็กคนนี้
และขอเชิญกรรมการบนเวทีครับ คุณสลาวุธพรหมคง
เป่าวอยครับสราวุธทำหน้าที่ครับเมื่อวันนั้น ยี่สิบเก้าครับกับยี่สิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกับหนึ่งร้อยหกสิบหก อ่ะน้ำหนักพิกัดตัวนี่หกสิบสามเท่ากันนะครับ แม่ถ้าไทยกับกัมพูชานี่แน่นอนครับบรรยากาศในเวทีนี่เต็มไปด้วยความสนุกสนานครับ สู้กันด้วยกฎกติกามวยไทยนะครับเรียมย้ำว่ารูปแบบแบบนี้เป็นกฎกติกามวยไทยครับ มงคลผ้าประเจียดไหว้ครูนวมเต็มเอาละครับ จะสามยกสี่ยกห้ายกก็ว่ากันไปครับ
แหมเรื่องฝีมือนี่อย่าไปเล่นกับเขาครับสำหรับฤทธิเดชครับต้องบอกว่าแพรวพราวเลยเลยครับ ถ้าเป็นข้าราชการก็นี่แหละครับปาไป สี่เก้า สี่สิบแล้วครับ ประสบการณ์เพียบ แต่วันนี้ครับชีวงฮองครับขอมาทาบชั้นครับโอ้ยกดกำปั้นขวาไปก่อนครับ
อ่า จิ้มทีนี่เฮทีนะครับกองเชียร์ของกัมพูชา
โอ้โหดูครับแทงแล้วก็ขาไว้เลยครับชีวงฮอง
ฤทธิเดชยังใจเย็นอยู่นะครับยังไม่รีบไม่ร้อนครับ เอาครับ ยกบัง อย่ารับเยอะครับอาวุธมวยไทย อ่าเจาะขาอีกแล้ว ไม่ใช่ กล่องกระดาษห่อแล้วมาตีศีรษะนะครับนี่นักแข้งนะครับอย่ารับเยอะครับ ต้องจ่ายบ้างเอาละครับแลกเลยครับ
โอ้โห บวกบัตรสวยครับลูกนี้ฤทธิเดช ทนได้ทนไปครับ
ซ้ายเอาละครับมาแล้ว
โอ้โหเตะทีนี้กระเด็นกระดอนแล้วครับโอ
โอ้ยหักศอกซ้ายห้น้าเอาละครับ
ย เริ่มจะมาแล้วครับฤทธิเดชครับโดนไปเยอะครับต้องขอเอาคืนบ้าง ดูครับประเภทยอดฝีมือเลยครับ ฤทธิเดชไดมอนด์เก้าสิบแปด หมัดขวาไม่โดน แม่ชีวงฮองก็เก่าแล้วครับ
นี่เพชรดำนะครับไม่ธรรมดาครับ ไม่นักมวยที่ชื่อเพชรเพชรนี่เยอะจริงๆครับในประเทศไทย เพชรหน้าเพชรกลางเพชรหลังครับโอ้ยโดนหมัดปลายๆต้องระวังนะครับ ล็อกแขนฤทธิเดชให้ดีนะครับแม่ จะง้างศอกแล้วครับเมื่อสักครู่
ก็ยังคุมเชิงไปเรื่อยๆครับฤทธิเดชครับ ยกแรกๆก็ยังไม่เร่งครับ ดูชั้นดูเชิงคู่ต่อสู้ไปก่อนว่าจะเอายังไง ชีวฮองก็อย่าประมาทนะครับเพราะว่าอาวุธของฤทธิเดชนี่คิดจะออกนี่แกออกทันทีนะครับ เบียดเข้าไปว่ายังไงครับ
โอ้จิ้มขวาครับมาอ้าวครับ เหมือนจะมีเลือดซึมๆครับโพรงจมูกของชีวงฮอง
เหนื่อยครับวันนี้เจอกับฤทธิเดชครับไปดูภาพช้า นี่ครับโอ้โหแทงซ้ายแล้วก็ตั้งกำแพงคาไว้
โอ้โหฟันดอกนี้นะครับ ชะงักแล้วครับนี่ครับยังโชคดีว่าติดกาดนิดนึงนะครับ สับล่างครับชีวงฮอง ปลายปลายหมัดครับโดนเหมือนกันครับฤทธิเดชนี่ครับหักศอกซ้ายหน้า ปังเข้าไปครับเต็มแก้มเลยครับ
อ่ะไปกันต่อครับ เด็ดมวยเดือดครับ พบกันเป็นประจำครับจันทร์ถึงศุกร์ค่ำคืนแบบนี้ครับ แม้อากาศจะร้อนขนาดไหนนี่ต้องบอกว่าอุณหภูมิบนสังเวียนนี่ร้อนยิ่งกว่า
อ่ะ เอฟ ซี ของช่องแปดดูแลสุขภาพครับ หน้าร้อนแบบนี้ ใจอย่าร้อนครับอยู่บนท้องถนนครับ ร้อนแบบนั้นอาจจะติดคุกติดตารางแต่ว่าร้อนแบบนี้ครับร้อนบนเวทีนี่เตะคนได้สตังค์ครับ ข้อสามารถดังอีกต่างหากเอาออกช่องแปดไปทั่วโลกครับมา ซ้ายหน้าแม่ขวาหลังขวาหลังโดนต้นขาครับฤทธิเดชโต้ต้นขาแล้วแข้งบางเอาแล้วครับ
แม่เก็บอาการดีเยี่ยมครับฤทธิเดชครับเจอจ่อไป สามสี่ เมตรเอาคืนโอ้โหศอกครับ
โอ้ ย
หักไปโดนเต็มๆ
แม่ตามองล่างแต่ด้านบนนี่หักศอกซ้ายครับฤทธิเดช
แม่ไปเล่นเหลี่ยมเล่นเชิงกับฤทธิเดชแบบนี้ลำบากเลยครับดูครับดูเข่าไซโค้ง ปากศอกเข้าไป
เอาครับ เริ่มจะสะบัดสลัดแรงๆแล้วครับนี่ทีมเชียร์กัมพูชาครับ ลุ้นกันตัวโก่งเลยครับ
โอ้โห
โอ้ยโดนเต็มหมัดเลยครับหน้าสั่นเอาเจอศอกอีก โอ้โหจัดหนักแล้วครับฤทธิเดชโอ้โหแทง แม่ชีวงเขาก็สู้โอ้โห ลากมากระทวกซ้ายครับ
น่าจะเริ่มเจ็บแล้วล่ะครับชีวงฮองครับ นี่เลยครับพิษสงของฤทธิเดชนี่จะมาประมาณนี้แหละครับยกแรกอาจจะ ปล่อยไปก่อนครับยกสองนี่เอาคืนหักศอกครับเต็มหน้า ขยับไป แม่คิดจะเล่นวงในเหรออ่ะตีไปก่อนครับโอ้โหโดนสวนคืน แม่เข่านี่ตีมันจริงๆครับฤทธิเดชครับดูครับ เหลือยเป็นอนาคอนด้าเลยครับโอ้
โอ้ย
โห
ตีเข้าหน้าเลยครับ
แม่กรรมการไม่นับนะครับ อ่ะลุกขึ้นมา
โอ้โหตีอ้อมมันยังไงครับลูกนี้ แม่ถ้าเป็นฟุตบอลก็ปั่นไซเลยครับ ไซโป้งหรือไซก้อยเอาเข้าอีกแล้วโอ้โหโดนแต่ละเม็ด แม่สารพัดนึกแล้วครับตอนนี้
ทั้งศอกทั้งเข่าแล้วครับตอนนี้ครับรับเละแล้วครับชีวงฮอง นี่ครับมาแบบค่อยๆเดินเบียดมาครับฤทธิเดชครับ รับอาวุธเก็บอาวุธไปก่อน มาแล้วครับงัดศอกซ้ายตามด้วยเข่าโอ้โห
โอ้ไหวหรือเปล่าครับจัดเต็มแล้วนะครับทางด้านของฤทธิเดช
ล้มความขมำหงายเลยครับชีวงฮอง
แม่ก็ทนดีเหลือเกินครับ
โอ้โหแกต้องหันหลังเลยครับเวลาออกอาวุธวืดโอ้ย กระโดดฤาษีบทยา แหมวันนี้มาแบบเต็มโชว์แล้วล่ะครับ หลุดว่ายังไง โอ้โหดูครับถอนหายใจเฮือกเข้ามุมเลยครับชีวงฮอง แหมเล่นกับใครไม่เล่นครับ มาเล่นกับฤทธิเดชครับ ดูภาพช้าครับ ดูครับโอ้โหหักศอกซ้ายเต็มหน้า
อ่ะยังถือว่าท่าทรหด ความทนทานนี่ยังเป็นเลิศอยู่นะครับโอ้โหโดนแต่ละดอก หน้านี่เหนียวจริงๆครับยังไม่ปริไม่แตกครับมีแค่เลือดกำเดาซึมๆมานิดหน่อยครับ นี่ครับดูครับโอ้โหดีว่า โดนไม่เต็มนะครับลูกนี้เข่าโค้ง แล้วดูครับจังหวะบินตีโหนตีครับโอ้โหโดนแต่ละดอกเลยตัวโยนทั้งนั้นนะครับ งัดตั้งเสียบตีครับนี่ครับ มาสารพัดนึกจริงๆครับ
โอ้พอดูภาพช้านี่เห็นชัดเลยครับชีวงฮองนี่โดนเยอะจริงๆครับ เต็มไปด้วยท่าทรหดสุดยอดเลยครับนักมวยจากกัมพูชารายนี้ไปตามกันต่อเลยครับยกสาม เดินเข้าหาบ้างครับฤทธิเดชโอ้โหหวดไปข้อพับ เต็มๆครับ มาอีกทีซ้ายเอาเอาคืนได้ไหมโอ้โหดูครับจังหวะขาดขาดเกินเกิน แหม ต่อยกับฤทธิเดชเงงเงงงาแบบนี้ก็โดนนะครับ แข้งขวาโอ้โหเบิร์นสองแข้ง เข่าอีกตั้งหาก โอ้โหดูครับมาเป็น appetizer เป็น main course เป็นของหวานเลยครับเป็นชุดเลยครับ ครบเครื่องครบองค์ แข้งขวามาอีกแม่ยังไงครับเริ่มจะนิ่งครับชีวงฮอง
อ่ะสังเกตความหลากหลายของฤทธิเดชนะครับ
อ่ะไปสักโอ้
ไม่ประมาทนะครับไม่ประมาทนะครับยกสุดท้าย
โห
อาวุธยาวๆแล้วครับ
โอ้โหหนึ่งนาทีเต็มๆครับฤทธิเดชออกอาวุธ และก็ยังคงออกต่อครับ อ่ะปล่อยชีวงฮองเดินมาบ้างครับ แม่เหมือนว่าไม่อยากจะเข้าเลยครับชีวงฮอง เข้าก็โดนออกก็เจ็บ ยังไงดี ต้องวนครับ นี่ครับแม่เป่าบอยต้องเตือนครับต้องเดินหน่อยครับ
นี่แหละครับ เพื่อให้เกมนั้นต่อเนื่องนะครับ ฤทธิเดชก็ออกมาเล่นจะแม่จะดึงศอกกลับกับฮีรันม้วนแผ่นดิน ชีวงฮองกันรู้ทันครับ
สังเกตนะครับเวทีแห่งนี้นี่นักมวยครับแม่จะกล้าครับออกอาวุธแม่ไม้ลูกไม้มวยไทยครับ เพื่อความสวยงามโชว์ศิลปะด้วยครับ โอ้โหแข่งซ้าย แม่ ออกมาเป็นจักรพันแล้วครับแม่ลูกนี้เสียหลักล้มลงไป ยิ้มเขินๆครับ
กองเชียร์กัมพูชาชอบใจครับอาครับ สายหน้า
โอ้โหเสียหลักนี่ยังออกได้นะครับฤทธิเดช
เตะหลุดดอกแรก หมุนกลับมาซ้ายอีกดอกนึงครับแม่ดูครับดูครับกองเชียร์ครับแม่ลุ้นขออีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อยครับ
แม่ทีมเชียร์ก็สนุกแล้วครับนักมวยก็ต่อยมันครับ แบบนี้ต้องบอกว่าครบเครื่องครับ ครบองค์ประกอบเลย ช่วงท้ายปลายยกแล้วครับอีกประมาณยี่สิบห้าวินาที โอ้โห ก้มหลบทันครับศอกลูกนี้
อ่ะความสามารถเฉพาะตัวด้วยนะครับสายตาต้องดีครับ หลบแล้วหลบให้ผ่านให้พ้นนะครับ
อ่ะลูกนี้ครับเข็นออกไปไม่มีอะไรครับ
แม่แต่ที่แน่ๆนี่ถ้าทรหด ต้องบอกว่าเหลือกินเหลือใช้จริงๆครับนักมวยจากกัมพูชาดูครับแม่ นี่ครับสังเกตนักสู้นะครับ อ่ะดูครับภาพช้านะครับ เป็นการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยสปิริตครับจบแล้วจบเลยนะครับ ไม่มีอะไรค้างคาใจกันครับดูครับจับเกี่ยวยกต่อล่างครับโอ้ย จะดึงศอกกลับครับไม่โดน ซ้ายหน้าครับโอ้โห ซ้ายหลุด ซ้ายครับโอ้โหเตะแต่ละดอก หันมาดูครับเปี้ยงครับ
เรามาดูกันว่าผู้ชนะจะเป็นใคร
สุดยอดครับคู่ นี้ครับ
After three rounds of action,
มัน จริงๆ
and the winner is the red corner.
และเป็นนักชกจากชัยภูมิครับฤทธิเดชไดมอนด์เก้าสิบแปดเอาชนะคะแนนชีวงฮองจากกัมพูชาไปได้ครับ